เพียงแค่ท่านถ่ายรูปนะครับให้ติดองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับของทางวัด
ครับผม วันนี้น้าหนุ่มพามาไหว้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่วัดบางชันนะครับรามอินทราร้อยเก้านะครับ แต่เราลงสะพานเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยเพื่อมาไหว้ท่านพญายมก่อนนะครับเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มีจุดไหว้ของท่านพญายมแล้วก็มีไอ้ไข่แล้วก็พ่อปู่ฤาษีเยอะเลยนะครับก็เทพเยอะเลยครับตรงนี้นะครับลงสะพานเลี้ยวซ้ายนะครับผมเจอเลยนะครับผม โอเค สองอย่าง มีเป็นแบบ เขย่าแล้วก็ จับในนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆดูว่าข้างในมีอะไรฮะ ลูกปิงปองนั่นมันพิเศษนะฮะ ลองดูฮะ เอาวันนี้น้าหนุ่มขอเป็นจับเป็นสามตัวแล้วกันนะซึ่ง ลองดูนะครับอธิษฐานขอให้ไข่นะครับ จับทีเดียวเลยฮะ มาครับ ดูครับ เลขกลางไม่รู้นะอะไรเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับโอเคครับ ครับเดี๋ยวเราไปไหว้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับวันนี้ก็พรุ่งนี้หวยออกวันนี้คนน่าจะเยอะนะแต่วันนี้โบสถ์ปิดเราไปท้าไหว้ท้าวเวสเลยครับผมไปกันครับผมเพื่อนๆลุย ก็มาถึงจุดที่จะไหว้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับวันนี้น้าหนุ่มจะพามาไหว้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระพิฆเนศนะครับผมแล้วก็ ศาลตรงนี้นะครับมีเจ้าแม่อยู่สามองค์เลยนะครับลองไปดูกันครับวันนี้ครับ
เพียงแค่ท่านถ่ายรูปนะครับให้ติดองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ มีรูปท่านนะครับถ่ายคู่กับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกับการเช็คอินนะครับมีวัตถุมงคลนะครับรับเงินรับทองกันทั่วหน้านะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่หลายท่านเดินทางมานะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆในค่ำคืน
ครับเราได้ธูปลุ้นเลขแล้วนะครับก็เดี๋ยวน้าหนุ่มจะมาจุดแล้วก็ไปดูกันท้ายคลิปว่าจะได้ลุ้นเลขอะไรครับไปครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้น้าหนุ่มพาไปที่วัดบางชันนะครับบรรยากาศเรียกว่าคึกคักเลยทีเดียวนะครับใครที่จะไหว้ท้าวเวสสุวรรณอยู่ในกรุงเทพนะครับฝากไว้ด้วยครับที่รามอินทราร้อยเก้าวัดบางชันนะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กด love รักกดแชร์ให้ด้วยนะครับ